โอ้ยกล้อเลยครับ ยกล้อเลยครับโอ้โห เอาแล้วยกล้อแล้ว ป๋าเซ็งยกล้อแล้วครับ กำนันเซ็ง สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมตีเล็กสายมัน และนี่ก็คือทีมงานทนายต้อยครับ ดินกดฝาท้ายดำไม่ลง จังหวะถอยลงเนินด้วยสวัสดีครับ <laughs> โอ้โหตั้งฉากเลยครับ เกือบจะตั้งฉากเก้าสิบองศาเลย โอ้ เปิดมานี่เอาเลยครับ เปิดมานี่โชว์เลยหลังจากที่ หยุดไปหลายวันครับ สำหรับทีมงานทนายต้อย ลงจากหกล้อมาขึ้นรถไถแล้ว เสียแบงไปไหน เสียแบงไปไหน ขับไปโค้แล้ว <laughs> นี่อยู่ในระยะที่อันตรายมากเลยครับดีว่ายกล้อแล้วไม่เหวี่ยงมาโดนหางรถไถ โยกออกครับเพื่อที่จะเอารถไถดึงครับ ดูสิว่าจะดึงรถหรือจะดึงดัม หรือจะไปดันตูด ให้ดำลง จังหวะถอยลงเนินแล้วก็ ดินเหมือนกับเป็นดินขุดสระครับดินเหนียวก้อนใหญ่ๆครับ มันกดฝาท้ายเอาไว้ ดึงรถได้ป่ะดึงรถได้ป่ะ ดำมันสิเดียวป่ะล่ะ ดึงดำลงก่อนเบียงยานมันเดีย
ดำลง ดำไอเอาโคดำลงแม่ ดำลง มันบ่ลง
บอสดึงดึงมันลงก่อนยานมันเดียแหมเวลาเขาดึงอะนะเพราะมันดินกดอยู่แหม
ได้สิของผมเคยเห็นเดียวได้ไหนเอามาไหน เอาประมาณ ไป มึงยกล้อบ่
เอาลองเบิ้งค่อยๆเด้อกันนะ เกี่ยวโซ่แล้วครับ วันนี้จัดหนักจัดเต็มครับ ทางโค้ง ติดกับร้านบิ๊กมอ บ้านซาดตำบลเมืองบัวครับ ใกล้ๆกับองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัวเลยครับ หน้างาน โอ้เนี่ยครับ เป็นจังหวะที่อันตรายมาก จังหวะแบบนี้มีสิทธิ์ที่ดำเนี่ยจะหงายมาข้างหลัง ถ้าดำหงายมาข้างหลังเนี่ยกระบอกก็อาจจะคด หรือว่าขาตั๊กแตนอาจจะงอได้ครับ เมื่อสักครู่ก็ลองยังยังดู แต่ว่าวันนี้ลมแรงเหลือเกิน เดก้าสีเขียว นะครับ เสียเซ็ง เอามาโน่นแล้วครับเสียเกม ฮิโนเมกาสุดหล่อครับ วันนี้ลมแรงมาก ถอยยัดเข้ามา ยกแล้วเดี๋ยวหาอุปกรณ์กันลมก่อน ทีมงานทนายต้อยจัดหนักจัดเต็ม คลิปนี้ก็สั้นๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ